มาครับคันนี้ track B กับวัยรุ่นยางจีนครับต่ายของสิบเอ็ด ส่วนใน track A จะเป็น หนึ่งจุดเก้า ครับ กับวัยรุ่นยางจีนครับ track B
หมดยังครับ หนึ่งจุดเก้า track A ครับหมดยัง หลังจากคันนี้วิ่งนะครับหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดครับคันไหนที่เหลือครับมาเลยครับ
มาครับกับวัยรุ่นยางจีนครับ สิบสองเจ็ดเก้าแปดสิบสองเจ็ดเก้าแปด เนี่ยคณะเซียนครับ ใต้คลองสิบเอ็ดครับตู่บางมดครับ เจ้าพ่อมิดไนท์ กับรุ่นแข่งขันวัยรุ่นยางจีน
ทางสนามแจ้งมาว่าหมายเลขเจ็ดศูนย์หกนะครับมาสเตอร์วิทแล้วก็เจ็ดศูนย์เก้านะครับ ถ้าท่านไม่มา ภายในห้านาทีนะครับผมขออนุญาตตัดสิทธิ์นะครับ นะครับเดี๋ยวผมวิ่งทั้งสองแข่งนะครับรุ่นของรุ่นยางจีนรุ่นที่กี่คัน สิบห้า ตอนนี้ทีมงานแจ้งมาว่ารถติดมากครับวันนี้สู้นะครับสู้นะ
คันนี้จะเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ อันนี้จากแบงค์บ้านนาครับ ส่วนอีกคันหนึ่งจะเป็นบางมัดเซอร์วิสครับ มาเดียไก่สดครับ ส่วนคันนี้จะเป็นวัยรุ่นยางจีนครับ โอ้ยเกียร์ไม่เข้าอีกแล้ว เสียดายครับ track B ครับวัยรุ่นยางจีนกับเวลา สี่ร้อยสอง เมตร สิบสองห้าสี่แปด กับ สิบสองห้าสี่แปด หนึ่งจุดเก้าแปดแปด ครับ ความเร็วท้าย หนึ่งร้อยแปดสิบห้า อันนี้จากบางมัดสวีทครับ หนึ่งจุดเก้า คันสุดท้ายครับ เอ้า ยกทั้งคู่เลยครับ ส่วนตัวผมขออนุญาตกลับก่อนนะครับ คืนนี้ไม่ไหวแล้ว ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ